This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับภาวาไรตี้ และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ ถ้าพาบอกว่าให้คุณลองสอบตกสักครั้งในชีวิต มันอาจจะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของชีวิตก็เป็นได้ คุณจะเชื่อไหมคะ ในโลกที่หันไปทางไหนนะคะ สตอรี่ของเศรษฐีอายุน้อยร้อยล้านค่ะ ก็ถูกเล่าแล้วเล่าอีกนะคะ จนคนปานกลางอย่างเราเนี่ยถึงกลับต้องหันมาถามตัวเองค่ะว่า เฮ้ย นี่เรากำลังทำอะไรอยู่นะ ความก้าวหน้าในที่ทำงาน เกรดที่สูงริบจากการศึกษาเล่าเรียน มันดูเหมือนว่าจะถูกประเมินค่าแล้วก็ใช้เป็นเครื่องการันตีความสำเร็จในชีวิตได้ แต่ว่าถ้าวันนี้นะคะเราบอกคุณว่า ถ้ามีเด็กสักคนหนึ่งค่ะ สอบตกสักครั้งในชีวิต นั่นอาจจะหมายถึงว่าจะทำให้เขาไปได้ไกลกว่าเด็กคนอื่น คุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ข้อคิดจากการสอบตกสักครั้งในชีวิตค่ะ เซธ ก็อดดินค่ะ เขาเป็นนักเขียนชาวอเมริกันนะคะ เขาอธิบายไว้ว่ากุญแจสู่ความสำเร็จจริงๆแล้วก็คือความล้มเหลว คนที่ล้มเหลวแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นะคะ คือคนที่มีทักษะที่สำคัญของความภาคเพียร มีมุมมอง แล้วก็มีการคิดอย่างมีวิจารณญาณด้วย ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ไกลเกินกว่าที่คนอื่นจะทำได้ การคิดค้นนวัตกรรมนะคะ ก็คือการค้นพบความล้มเหลว นั่นหมายถึงว่านวัตกรรมใหม่ที่เราค้นพบในทุกๆวันนะคะ ล้วนมีความล้มเหลวเป็นส่วนประกอบอยู่ทั้งสิ้น เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการสอบตกเนี่ยไม่ได้เป็นเครื่องบ่งชี้ศักยภาพของเด็กๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นการวัดว่าเขาทำภารกิจในช่วงเวลานั้นได้ดีแค่ไหน การสอบตกนะคะจะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาได้เรียนรู้ทักษะที่สำคัญค่ะ ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูจิตใจ แล้วก็เรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นนะคะ จากสถานการณ์ที่เขาเจอ แล้วก็คิดหากลยุทธ์ใหม่ๆสำหรับการทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นไปในอนาคตด้วย เวลาที่ลูกๆสอบตกนะคะ พ่อแม่หลายคนเลยค่ะ ก็มักจะคิดว่าเฮ้ยลูกของเราเนี่ยไม่ได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่หรือว่าไม่ตั้งใจเรียนหรือเปล่า จริงๆแล้วนะคะ เด็กๆในเวลาที่เขาสอบตกเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากหลายเหตุผลเลย อย่างเช่นว่าอาจจะเกิดจากความวิตกกังวลในตอนที่เขาทำข้อสอบ เพราะว่ามีเรื่องทางบ้านให้ต้องคิด หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่พวกเขาเนี่ยทบทวนบทเรียนไม่มากพอจริงๆก็ได้ เวลาที่เด็กๆเขาสอบตกนะคะ พ่อแม่ก็จะผิดหวังเล็กๆ ถูกไหม บางคนก็อาจจะโมโหหน่อยๆแหละ แต่เอาเข้าจริงๆนะคะ เด็กๆเองเขาก็รู้สึกแบบเดียวกันนั่นแหละค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะลุกลามใหญ่โตถึงขั้นตัดสินคุณค่าของตัวเองจากการสอบครั้งเดียวเลยก็ได้ ปฏิกิริยาของพ่อแม่นะคะ เวลาที่ลูกๆสอบตกเนี่ย มันจะมีผลต่อการรับรู้ของพวกเขามากเลยนะคะ อย่าลืมนะว่า react ของพ่อแม่เนี่ย มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลที่มันเกิดขึ้นไปแล้วได้ แต่ว่าสิ่งที่มันมีผลเนี่ยนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆด้วยก็คือ มันจะไปกระทบกับผลสอบในครั้งถัดไปของพวกเขา วันนี้นะคะ พายเลยอยากจะลองให้พวกเราเนี่ยนึกดูดีๆว่า ถ้าเราเองต้องเจอกับเรื่องแบบนี้เนี่ย เราจะจัดการกับมันยังไง อย่างแรกเลยค่ะ หยุดที่จะเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่นนะคะ เด็กทุกคนเนี่ยเขามีความแตกต่างกัน แล้วก็มีจุดแข็งจุดอ่อนที่แตกต่างกันด้วย การเปรียบเทียบนะคะ จะยิ่งทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจ แล้วก็ลดความศรัทธาในตัวเองด้วย ลองหันมาใช้วิธีการสนทนาแบบเปิดใจดูบ้างก็ดีนะคะ ให้เด็กๆเขาได้ลองแสดงออกถึงปัญหาที่พวกเขาเนี่ยกำลังเจออยู่ อย่างเช่นว่าถ้าพวกเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรในการเรียนแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อน หรือว่าเขาอาจจะกลัวตื่นเต้นกับการสอบมากเกินไป หรือว่าอาจจะไม่ชอบในวิชาหรือสาขาที่ตัวเองเรียนอยู่ก็ได้ ลองให้เขาค่ะได้พูดระบายออกมาดูบ้างว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับการเรียน ความสัมพันธ์แบบนี้นี่แหละค่ะที่มันจะทำให้ระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ยมันจะเกิดพื้นฐานของความไว้วางใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เกิดการเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งมันจะส่งผลสำคัญต่อการเรียนด้วยค่ะ หรือว่าในบางครั้งนะคะ เราอาจจะต้องดูเรื่องของความสมดุลดีๆ ระหว่างการเรียนมากไป มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะต้องหากิจกรรมนะคะ หรือเวลาว่างภายในครอบครัว เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันจะมีผลต่อการซึมซับการเรียนรู้ของเด็กๆด้วย ถ้าหากว่าพวกเขาเนี่ยเรียนเกินกว่าสัก 6 ชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย การผ่อนคลายเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เราเองจะต้องบอกพวกเขาเสมอว่า ความล้มเหลวหรือว่าความผิดพลาดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สามารถแก้ไขได้ อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้แล้วก็จัดการกับความล้มเหลวครั้งนี้ยังไง ความล้มเหลวอะค่ะ อย่างที่บอกจริงๆ มันเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการของการได้มาซึ่งความประสบความสำเร็จ เพราะว่าถ้าเรามองย้อนไปดูนักธุรกิจหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จมากๆหลายๆคนนะคะ เราจะเห็นเลยว่าไม่มีใครสักคนหรอกค่ะที่ก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่สูงๆ โดยที่ทางเดินของพวกเขาเนี่ยราบเรียบ ดังนั้นนะคะ ความผิดพลาดสักครั้งค่ะ มันก็เป็นส่วนผสมสำคัญของการก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วย ถ้าเด็กๆนะคะ เขาได้ลองสอบตกสักครั้งในชีวิตค่ะ นั่นก็อาจจะแปลว่า เขามีโอกาสที่จะเริ่มเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ก่อนใครเหมือนกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้พาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้